สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้เรามีการใช้งานอีเมลส่วนตัวกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะใช้เพื่อการรับส่งอีเมลกับผู้อื่น หรือใช้สมัครบัญชีโซเชียลมีเดียหรือบริการต่างๆ มากมาย นอกจากนั้นสำหรับเจ้าหน้าที่ข้าราชการ พนักงานราชการ หรือแม้แต่ลูกจ้าง ก็มีการใช้อีเมลของส่วนราชการด้วย เพื่อใช้ในการติดต่อราชการ แต่เราจะมีวิธีการใช้งานอีเมลราชการให้ปลอดภัยได้อย่างไรนั้น เรามาฟังกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราไม่ควรใช้อีเมลราชการเพื่องานส่วนตัว เช่น การไปสมัครใช้งานโซเชียลมีเดียหรือสมัครรับข่าวสารจากเว็บไซต์ต่างๆ เป็นต้น เนื่องจากอาจส่งผลให้อีเมลราชการดังกล่าว ได้รับอีเมลสแปมจากบริการเหล่านั้นได้ค่ะ สิ่งสำคัญไม่แพ้กันในลำดับถัดมาก็คือ ต้องระมัดระวังในการดาวน์โหลดไฟล์แนบที่มาพร้อมกับอีเมล โดยจะต้องมีการตรวจสอบแหล่งที่มาให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ส่ง อีเมลผู้ส่ง หรือแม้แต่การตรวจสอบหัวอีเมล หรือที่เราเรียกกันว่าอีเมล header เพื่อป้องกันไวรัส หรือแม้แต่การถูกโจรกรรมข้อมูลได้ค่ะ นอกจากนั้นควรมีการตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยาก โดยไม่ตั้งเป็นชื่อของเรา วันเดือนปีเกิด หรือคำศัพท์ที่เดาได้ง่าย รวมถึงหลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรหรือตัวเลขที่ซ้ำกันเกินกว่า 3 ตัว หรือเรียงตามลำดับ เช่น A B C D E หรือ 11111 ควรกำหนดรหัสผ่านให้มีความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษร โดยประกอบไปด้วยตัวอักษรใหญ่ เล็ก ตัวเลข สัญลักษณ์พิเศษ เป็นต้น และควรมีการเปลี่ยนรหัสผ่านอีเมลอย่างน้อยทุก 3 หรือ 6 เดือนค่ะ และเมื่อต้องมีการส่งอีเมลที่มีเนื้อหาเป็นความลับ ควรทำการเข้ารหัสอีเมลฉบับดังกล่าว เพื่อมิให้ถูกดักข้อมูลระหว่างทาง และป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อราชการได้ค่ะ และสุดท้ายนี้เพื่อป้องกันไม่ให้พื้นที่จัดเก็บอีเมลเต็ม เราก็ควรที่จะต้องลบอีเมลที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือร่างอีเมลที่ได้รับการจัดส่งแล้ว เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้เราสามารถใช้งานอีเมลได้ยาวนานขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าเนื้อหาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ในการใช้งานอีเมลราชการอย่างปลอดภัยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ